And action.
คิว
Go.
จันเจ้า
โอเค พี่หนุ่มไหนพี่หนุ่มดาริ่งพี่หนุ่มต้องออกอ่ะ
ไม่เท่เลยอ่ะ
ได้ได้พี่
มันมันคาเฟ่
โอ้มันขาด
ก่อนได้อีกทีนึงว่ะไม่ได้ไม่ได้พี่หนุ่มพี่หนุ่มมันชิดไปไม่ได้นะพี่
ขอโทษ
พี่
โอเค มาขอ นี่ได้นะขอแท็กสะบัดลิ้นที
เอา ลม ไป
อ่าโอเคได้มา เปิดนิดเดียวได้
ร้อน
อากาศเป็นยังไงบ้างวันนี้
สบายดี
ข้างหลังเป็นภูเขาหิมะนะ
ใช่เราอยู่แบบออสเตรียอะไรอย่างนี้ ร้อนมาก
And action.
แก
เป็น
เท้า ขึ้น
นี่แน่ ความเลย
เท้าแบบขึ้นมา
มองกันไว้มองกันไว้
หนึ่งสองสาม
โอเค playback ที
ได้เหรอ
ได้พี่แย
นี่
เจ็บป่ะเจ็บป่ะ
ไม่เจ็บ
And action.
เดี๋ยวนะ โอเคนับนะ หนึ่งสองสาม ครับ
อ่าที่จะ
ทำไมพี่บอย
playback ก่อนครับ
หนึ่งสองสาม สวย
อ่า playback
ได้ปะวะ
เป็นอะไรไปไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรจังหวะให้มันได้กันแล้ว
นี่ครับคือนี่
มา พร้อมนะครับซาว
ครับ
พอพี่แยมลงแล้วแป๊บหนึ่งพี่เกดวิ่งเข้าเลยนะ
ใช่พี่ มาร์คพี่
กล้อง เซ็ต
And action. ฉันเจ้า ฉันเจ้า เป็นไงบ้าง
คุณรถ
ไปขึ้นมา
ไปไปโอ้โหเละเลย
ไม่ดีไม่เผาไม่เผา
เหมือนเมื่อเช้าอ่ะหนู
เอามาเตรียมตัว มา พร้อมนะครับ and action โดด ผ่านจ้า
รถผ่าน ลุกแล้ว
ถูกต้องแล้วครับแล้วลงมาเลยนะ
ลองไหม เรามาลองความตื่นตระหนกก่อนว่าถ้าเล่นจะมีความตื่นตระหนกถ้าเราลองชิมกันมา แอคเดี๋ยวขอแอค แย่มา นี่ไงมาใกล้ๆแล้ว
อ้าวอ้าว อ้าวลง
เฮ้ย
เออเออ
กิ้งให้มากิ้งให้มาอย่างนี้
อยู่ที่ อะไรวะ
พร้อม
พร้อมนะครับซาว
เซต
and action
พระเจ้า
โอเคครับมาที่แม็กกี้
ชาร์จเวียนหัวสิ
กล้องนิ่งก่อนนะครับ
กล้องนิ่งก่อนครับ โอ้โหโอ้โห
ทำอย่างนี้ดิ ไม่เคยถ่าย
มาถ่ายแล้วพี่มาถ่าย
and action โอเคครับ
มาพี่
มาตาพี่ยาจ้า
กระโดดได้ปะ
กระโดดด้วยครับ
ขายังไม่ขายังไม่ขึ้นจากพื้นเลยนะ กระโดดยังไงเนี่ย
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
พักมาเส้นมา
ต้อง set and action
อ่าโอเคครับ
คืออะไรวะ
มาเอาของออก
น่าจะง่วงอ่ะเอาจริงแต่ลงมาแล้ว
เอาบอกเอาผ้าออกนะครับผม